ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้กับคุณครูเปิ้ลนะคะ ยังสนุกสนานกันอยู่เลยนะคะ ได้ฟังเรื่องราวของท่านสุนทรภู่ ได้ฟังคำประพันธ์ที่อาจารย์เปิ้ลมาอ่านให้ฟัง มีอ่านเป็นทำนองเสนาะด้วยเพราะมากๆเลยนะคะ คิดว่าน้องๆน่าจะชอบทีเดียวแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาต่อเนื่องกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะครูเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วพร้อมกับเดี๋ยวเรามาอ่านทำนองเสนาะกันบทที่พี่นิตาบอกว่าพี่นิตาชอบ
ได้เลยค่ะ
คิดว่าน้องๆน่าจะแบบยังติดพันอยู่นะในช่วงของวันสุนทรภู่เนาะครูเปิ้ลก็จัดเต็มเลยดีกว่า
ค่ะ
จัดมาให้หลายๆหลายๆครั้งเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ก็จะได้ซึมซับแล้วก็ได้รำลึกถึงบรมครูกรสุนทรภู่ของเราค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราเริ่มที่คำประพันธ์จากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ บทที่พี่นิตาบอกไว้ว่าไพเราะเหลือเกินเนาะเดี๋ยวเราลองอ่าน
อืม
ทำนองเสนาะไปพร้อมๆกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไป 1 2 3ถึงมวยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร
อืม
ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้อยู่ในใต้ลา สุธาทาน ขอพบพานพิศวาสมิคลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนพพี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัดช้าง แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา เชยพกาโกสุม ปทุมทองแม้เป็นธรรมอำไพ ขอให้พี่เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามสามสงวน นวลละอองเป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป
อืมเพราะจังเลยค่ะ
นะคะคิดว่าน้องๆน่าจะอ่านตามไปพร้อมกันไหมจริงๆเป็นบทที่อ่านไม่ยาก
ค่ะ เคลิ้มเลย
เป็นการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ของชายหนุ่มที่มีต่อหญิงสาวค่ะแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบพลัดพรากจากกันไปไหนทั้งสิ้นเนาะพี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา
อืม ค่ะ
แม้เป็นบัวตัวพี่จะเป็นภุมราค่ะน้องเป็นบัวพี่ก็จะเป็นแมลงภู่เดิมใช่ไหมคะบินอยู่รอบๆน้องเนาะ
อา ค่ะ
นะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะบทแบบบทเกี้ยวอ่ะบทบอกรักอ่ะนะคะที่แบบไพเราะมากแล้วก็
ค่ะ อืม
มีแบบสัญลักษณ์ที่ทำให้เราแบบเห็นถึงการเปรียบเทียบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะกินใจนะ
ใช่
น้องเป็นบัวพี่ก็จะเป็นภุมราเป็นแมลงภู่ผึ้งเนี่ยเนาะ
อืม
นะคะถ้าเป็นถ้ำพี่ก็จะเป็นราชสีห์อยู่กับน้องในถ้ำนั่นแหละ
อื
นะ
ม
ไพเราะยิ่งแล้วพอเราใส่ทำนองเข้าไปอะค่ะมันก็จะยิ่งไพเราะไปอีกอะและอย่างที่บอกว่ากลอนท่านสุนทรภู่เนี่ยอ่านทำนองเสนาะได้ง่ายเพราะว่าเป็นกลอนแปดที่มีสัมผัสทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสในที่แพรวๆมากๆนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ท่านต้องถือว่าเป็นอัจฉริยะนะคะ ถามว่าในช่วงชีวิตคนถึงจะ
ฮะ
69 ปี
จริง
แต่แบบ โอ้โฮ ผลงานขนาดนี้
ใช่ เยอะมาก23เรื่องด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าอยู่ในสายเลือด
ค่ะ อืม
พูดออกมาคงเป็นกลอนแน่นอนนะ แต่งกลอนขายด้วยตอนตกอับอะคิดดูสิทำเป็นอาชีพอะ
<laughs> ค่ะ ละเมอละเมอเป็นกลอนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนาะเก่งมาก
<chuckles>
เนาะจะเกี้ยวพาราสีเนี่ยสาวต้องหลงแน่นอนเพราะว่าใช้ภาษาได้ดีนะคะ
ระทวย ค่ะ
แล้วก็มีบทอื่นๆอีกนะที่ฝากข้อคิดอีกนะคะอย่างเช่นบทนี้นะสอนเรื่องของการให้ระมัดระวังรักษาตัวเองให้พ้นจากอันตรายค่ะ
ค่ะ
จากเรื่องพระอภัยมณีค่ะบอกว่าแม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีค่ะ
อืม
เนาะให้ระมัดระวังตัวนะคะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้วิชาเนี่ยน้องๆต้องตั้งใจฟังเลย
ค่ะ
นะคะเราต้องแบบหมั่นหาความรู้เนาะแล้วก็รักษาตัวเราให้รอดจากภยันตรายต่างๆนะคะแล้วก็มีคำสอนที่เกี่ยวกับความคิดของคนด้วยค่ะจากเรื่องเพลงยาวถวายโอวาทนะคะบอกไว้ว่าอันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝักสงวนคมสมนึกใครฮึกฮักจึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัยค่ะเขาบอกว่าความคิดของคนน่ะมันเปรียบเหมือนอาวุธแต่ว่าคนเก่งอ่ะที่แท้จริงอ่ะเขาจะไม่ใช้อาวุธนั้นทำร้ายคนอื่น
อืม อืม ค่ะ
เว้นแต่แบบเราโดนอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับค่ะถึงจะงัดออกมาจากฝักก็สอนในเรื่องของแบบความคิดของคนนะคะคนเก่งๆเขาไม่ใช้พร่ำเพรื่อเนาะก็ต้องใช้ให้ถูกกาลเทศะนั่นเองนะคะแล้วก็ยังสอนในเรื่องของการนินทาด้วยนะคะในคำประพันธ์บทนี้บอกว่าอนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้องค์พระปฏิมายังราคินคนเดินหรือจะสิ้นคนนินทาค่ะ
ค่ะ อืม อืม
สอนเราว่าในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา
ค่ะ
น้องๆทำใจไว้ได้เลยนะคะเด็กๆอาจจะมีซุบซิบกันบ้างเนาะแต่โตขึ้นนะโอ้โหเรื่องที่นินทากันยิ่งแบบทวีความรุนแรงแม้แต่องค์พระปฏิมาก็ยังมีราคินได้อะ
<chuckles> ค่ะ อืม ก็จริง
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คนเดินดินธรรมดามีคนนินทาเราก็ปล่อยไปนะคะเราไม่สาดน้ำร้อนกลับก็โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
การนินทาก็เหมือนสาดน้ำร้อนใส่กันนั่นแหละเขาสาดมาเราไม่สาดกลับมันก็จบแค่นั้นนะคะน้องๆเนาะพี่นิตาด้วยนะคะแค่นี้หลักการง่ายๆเรื่องน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะเหมือนน้ำเขียวน้ำแดงเหมือนกันนะน้ำเขียวก็คือกรรมดีที่เราทำอ่ะ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
ถ้าเราเติมกำดีเรื่อยๆอ่ะเนาะไม่เติมน้ำแดงอ่ะกำดีหรือว่าน้ำเขียวมันก็จะเพิ่มพูนใช่ไหมคะน้ำแดงเดี๋ยวมันก็ระเหยระเหยไปเองเนาะก็หลักการง่ายๆนะคะในการใช้ชีวิตของเรานะคะ
อืม อืม ค่ะ
อ่ะขออีกสักบทหนึ่งได้ไหมสอนเรื่องความรักค่ะจากเรื่องนิราศอิเหนาค่ะบอกว่า
อุ๊ย ได้เลย ค่ะ
จะหักอื่นขืนหักก็จักได้หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหักสารพัดตัดขาดประหลาดนักแต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจโอ้ซึ้งไหมคะพี่นะ
อืม
ความรักเนาะรักใครแล้วตัดใจยากเหลือเกินตัดอะไรก็ตัดได้แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ
ท่านตัดไม่ขาด แล้วก็มีหลายรักด้วยเจ้าค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหม เนาะน้องๆจะแบบว่าอาจจะมีแบบว่าเด็กๆเนาะเดี๋ยวรักคนนั้นรักคนนี้รักรุ่นพี่รักเพื่อนรักไปเยอะๆโอ้ยเลือกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ
อื ม ค่ะ
เนาะแต่ว่าเวลารักของเด็กกับรักของผู้ใหญ่มันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะท่านสุนทรภู่ก็ผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะนะคะ
อืม
แต่งงานแล้วเลิกแล้วอะไรเงี้ยพบสาวใหม่อะไรเงี้ยท่านก็คงจะเข้าใจความรักได้อย่างดีนะคะเหมือนอย่างนิราศอะผลงานที่เป็นนิราศของท่านสุนทรภู่อะค่ะ
ค่ะ จริง
ก็จะพูดถึงการอำลาจากนางอะแล้วก็จะคร่ำครวญไม่อยากจากน้องไปเลยแต่พี่จะต้องไปราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะต้องมีการคร่ำครวญถึงนางแล้วก็หวานหยาดเยิ้มหยดย้อยมากผลงานของท่านสุนทรภู่นะคะเดี๋ยวมาต่อสัปดาห์หน้าดีกว่า
ได้ค่ะ ยังมีเรื่องราวของท่านสุนทรภู่อีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งเอาจริง ๆ กลายเป็นว่า เราอะเคยได้ยิน บางทีอาจจะไม่ใช่แค่กลอนที่ท่านอาจารย์เปิ้ลเอามาอ่านให้ฟังอะนะคะ ยังมีแบบว่าอย่างเรื่องอิเหนาก็เล่าเป็นแบบบทประพันธ์เลย เป็นเรื่อง ๆ เป็นตอน ๆ เลยอะค่ะ
ใช่อีเหนาเนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่มีกลิ่นอายของความเป็นชวาค่ะผู้ประพันธ์ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นั่นเอง
ค่ะ
นะคะก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ชวาเนี่ยเยอะแยะมากมีวงศาคณาญาติอะไรต่างๆนะคะจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกเดี๋ยวไว้วันหลังครูเปิ้ลจะหยิบมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม
จริงๆเป็นเรื่องที่สนุกด้วยถ้าน้องๆโตหน่อยอ่ะเด็กโตหน่อยอ่ะจะได้เรียนตอนอยู่มัธยมปลายค่ะ
ค่ะ
เรื่องอีเหนาพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2ค่ะเป็นกลอนบทละครไพเราะมาก
เห็นไหมคะ น่าสนุกทุกเรื่องเลย
ใช่จริงๆมีวรรณคดีหลายเรื่องที่สนุกสนานนะไม่ใช่แค่ของท่านสุนทรภู่นะคะมีเยอะหลายเรื่องเลยนะคะเดี๋ยวไว้ครูเปิ้ลก็จะตัดมาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ ซึ่งเอาจริง ๆ อย่างของท่านสุนทรภู่ อย่างเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็มีบางช่วงบางตอนที่เอามาตัดทำเป็นละครทีวีที่โด่งดังไปก็มี
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วหรืออย่างพระอภัยมณีไงดังมาก
จริงค่ะ
ถูกไหมคะเป็นการ์ตูนเป็นละครเป็นอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
อืม มีเรื่องราวให้เราศึกษาอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวครูเปิ้ลยังมีมาฝากกันต่อเนื่องด้วย
ใช่แล้ว
งั้นวันนี้ขอบคุณครูเปิ้ลก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล